สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ นี่ก็มาพบกับช่องป้าวัน พารวยอีกแล้วนะคะ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงจะพัก โอ้วันนี้วันหยุดนี่เนาะวันอาทิตย์นี่ วันหยุดวันหยุดวันหยุด วันหยุดเขาป้าวันก็ไม่ได้หยุดหรอกเพราะต้องทำงานน่ะนะคะ เพื่อนๆทานข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะไปเที่ยวที่ไหนกันมั่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าวันก็จะไปสงขลาไป เอาของไปส่งเขานะคะ เอาของเอาผักเอาอะไรเอาของในสวนนะคะ ไปส่งให้แม่ค้าที่ตลาดสงขลานะคะพรุ่งนี้ <laughs> ค่ะยังไงก็ไปดูไปชมตัวเลขป้าวันก็จะมาให้แนวทางตัวเลขสองตัวบนนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ หลานมันเปิดประตูไว้ ก่อนจะไปดูตัวเลขตัวอะไรก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ ค่ะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติ ตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็มาชม ตัวเลขกันสักนิดนะคะ ว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงมายังไงเผื่อป้าวันจะได้ อ่าอันนี้ออกมาให้เนาะ ป้าวันจะได้คัดตัวเลขออกมาให้ สองสามเก้า สองสาม อืม เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆแป๊บเดียวค่ะ ทำงานทั้งหกวันมาแล้วเนาะเหนื่อยก็พักผ่อนอยู่กับบ้าน ว่างๆก็เข้ามาแวะกินน้ำกินท่าที่บ้านป้าวันได้นะคะป้าวันยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ หากถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนวทางหรือว่าอะไรนะคะก็สามารถเข้ามา เยี่ยมมาชมป้าวันได้นะคะอันนี้ นี่คือสิบบน สิบบนนี่เด่นสุด หกสูตร เด่นและลง เด่นสุด เด่นสุด เดี๋ยวป้าวันไปดูหลักหน่วยสักนิด อยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้หลักหน่วย แต่ป้าวันก็ทำทำไว้หมดแล้วแหละแต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะคะว่าเออเลขเนี่ยเรา จะเน้นตัวไหนเนี่ยให้เพื่อนๆเพื่อมีโอกาสอะเนาะ ส่วนตัวป้าวันเองก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนมันจะมาหรือว่าหลักสิบเนี่ย เด่นเยอะเหลือเกินเด่นตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนั้นเด่นหลักสิบเด่นหลัก หลักสิบคือ เก้าหนึ่งและสอง อันนี้เด่นหลักหน่วย เด่นหลักหน่วยก็จะอยู่ที่ เก้าสองสาม แปดห้าเจ็ด สองกับไอ้นี่ประวันคือจะตัดออกเพราะว่าเพราะว่า มันชนกับข้างบนแล้วนะคะมันชนกับเด่นบนแล้ว นะคะ ถึงแปดกับห้าเนี่ย แปดนี่ไม่น่ามานะประวันว่าแต่ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆก็สามารถเอาได้เนาะ นี่นะคะ แต่ห้าเนี่ยมันชนเด่นนะคะประวันก็จะเก็บไว้ค่ะ ทีนี้เราก็ จะมาลองจับวินดูเผื่อประวันจะได้เน้นตัวที่ว่าเพื่อนๆถูกใจอะเนาะ สามเก้านี้ถ้าวินจับวินสามเก้าหนึ่งสามนี่ก็ไม่น่าจะมา อืม ถ้าเราตั้งตรงนี้หลักหน่วย เราจะวินเป็นห้าตัวดีกว่าเนาะมันจะได้ อันนี้ เนี่ยเขาอาจจะมาล่างและมาบนก็ได้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า หนึ่งสอง ขอโทษค่ะ หนึ่งสามหนึ่งห้า สองสาม เอ้ย สองสาม สองห้า และสามห้าทีนี้เดี๋ยวป้าวันก็จะเอามาเทียบดูนะคะว่าชุดไหนเนี่ยที่มันมันมีมันเหลือมันอันนี้อยู่เนาะ มันชนกันมั่งป้าวันก็จะเก็บไว้เอาห้านี่เนาะ ห้า มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะป้าวันก็จะจับตรงนี้มาวินด้วยเพราะว่า มันมันไปตรงอะนะคะมันตรงกันนะคะ ตรงทั้งชุดล่างชุดบนหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวป้าวันก็ คนละสีดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถ้าชุดไหนที่มันตรงกันป้าวันก็จะเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปเทียบกับชุดนู้นน่ะนะคะ เก้าหนึ่งมีแล้วหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองมีแล้วหนึ่งสามมีแล้วหนึ่งห้ามีแล้ว เก้าเจ็ด อืมใส่ตรงไหนดีอะ เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ดนี่นะคะทั้งหมดก็จะมีกี่ชุด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเอานี้อันนี้ลบไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าชุดสิบห้าชุดนี้เดี๋ยวป้าวันจะมาเทียบกับชุดนู้นว่าป้าวันจะต้องตัดชุดไหนออกให้ค่ะ ว่าชุดไหนมันตรงชุดไหนที่ว่ามันไม่ตรงอะนะคะ บางเพราะว่าเลขทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ชุดใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกชุดเนี่ย คือเขาจะลงล่างชุดหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ป้าวันทำอะนะคะ ถ้าเลขเด่นของเขาเนี่ยมาแบบ ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย คือชนเท่าๆกันเนี่ย คือเขาจะอยู่ในชุดเดียวเนี่ยค่ะ คือทั้งล่างทั้งบน แต่ป้าวันก็จะมาตัดให้นะคะ ว่าชุดไหนไม่มี หนึ่งเก้า อันนี้เราเอานะคะ สองเก้านี่ไม่แน่อาจจะวิ่งลงล่างค่ะ ไอ้นี่ป้าวันคงจะตัดทิ้งหนึ่งสาม สองสาม ไม่มี สองห้า อาจจะลงล่างนะคะ เก้าสามนี่มันไปตรงกับเลขเด่นล่างป้าวันค่ะ เก้ากับสามเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะมาคู่กันอย่างนี้ค่ะ นอกจากว่าเขาจะแยกลงล่างตัวบนตัวหนึ่งนะคะ เก้ากับสามนี่คือป้าวันก็จะตัดออก ก็เหลือเก้าห้า หนึ่งห้า สามห้า หนึ่งหนึ่งนี่ก็ไม่มี อ่า เจ็ดเก้ามี ห้าเจ็ดมี หนึ่งเจ็ดมี อ่า สามเจ็ดไม่มี สองเจ็ด สองเจ็ดนี่ก็อาจจะลงล่างนะคะเนี่ย อืม นะคะ หนึ่งเจ็ดนี่ก็เช่นกันนะคะ อาจจะลงล่างเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อเยอะ นี่ค่ะ เอานี้เลยป้าวันแนะนำมานะคะ ตัวนี้ค่ะ หนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนี่ยค่ะ ลงซื้อล่างได้เลยนะคะ ซื้อทั้งล่างทั้งบนเลยสองตัวเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวป้าวันจะมาไอ้นี้ให้ เนี่ย ป้าวันทำไว้แล้ว แต่ป้าวันก็ต้อง มาเทียบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความแน่ใจค่ะว่าป้าวันมันตรงกับชุดไหน เพราะว่าเลขเทียบป้าวันเนี่ย ไม่รู้สมุดเทียบป้าวันเอาไปทิ้งไว้ไหน <laughs> ป้าวันหาไม่เจอค่ะ <laughs> นะคะ ทีนี้กันนะคะ คือมันตรงชุดที่ว่าเน้น เนี่ย ชุดเนี้ยนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะ ชุดนี้นะคะ ป้าวันแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ติดไว้ทั้งบนและล่างนะคะ ความเป็นไปได้สูงมาก ชุดนี้นะคะ เพราะว่าเขาไปตรงกับชุดไอ้โบราณของป้าเนาะ อยู่ไหนละชุดโบราณ ไปไหนละ อยู่ไหน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวป้าวันให้ดู ป้าวันคลิปนั้นก็เอาให้ดูแล้วนี่นนเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาจะตรงกันนะ เหมือนงวดที่แล้วก็ บนนะคะ เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วบนเพื่อนๆเห็นไหมเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมาสามเจ็ดตรงๆเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ชุดโบราณนะนะคะ อันนี้ตัวเลขที่ป้าวันคัดออกมาแล้วค่ะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ ชุดโบราณนะคะ เนี่ยเขามาสามเจ็ดตรงๆเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้เด่นสุดนะคะ นี่เห็นไหมคะ ชุดโบราณของงวดที่แล้วอะค่ะ เด่นสุด อ่า อันนี้ก็จะมาของงวดวันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าถามว่าเก้าสามเนี่ยเขามีโอกาสมาด้วยกันไหม ไม่ค่ะ เพราะงวดที่แล้วเขามาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ งวดนี้เขาอาจจะมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ เพราะว่าทุกสูตรทุกสูตรเนี่ยออกมาได้อย่างนี้หมดเนี่ยค่ะ เขาอาจจะมาอย่างนี้ สามเจ็ดนี่ก็ไม่ไม่แน่นะ อาจจะมาอาจจะมาซ้ำอีก คงไม่หรอกมั้ง กองฉลากมันคงไม่ออกซ้ำกันสองครั้งอ่ะ มันก็กลัว คนจะจับทางมันได้อะ มันคงไม่ออกซ้ำอีกหรอก ป้าวันคิดนะนะ คงไม่ออกซ้ำ แต่ว่าตัวเก่าทั้งสองตัวเนี่ย มันอาจจะเอาออกมาออกซ้ำอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ตัวเนี้ยป้าวันถึงนะบอกให้เน้นนะคะ เน้นให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะว่าสูตรโบราณเนี่ย มันสามารถโดดขึ้นบนและล่างค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ให้เน้นนะคะ เน้นบนเน้นล่างค่ะ ติดไว้เล็กๆน้อยๆนี่นะคะ บนล่างนะคะ นี่นะคะ ชุดเนี้ย ที่ที่ป้าวันทำดอกจันไว้ให้เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ป้าวันก็จะมาดูอีก ป้าวันก็กลัวว่ามันจะวิ่งขึ้นลงล่างอ่ะเนี่ย เนี่ย ชุดนี้ด้วยนะคะ เนี่ย ให้เน้นบนเน้นล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดโน้นมันเหลือหนึ่งเก้าเด่นหนึ่งกับสี่ หนึ่งกับสี่ ป้าวันจะเน้นให้ ห้าเก้าเนี่ยโอกาสจะมาเยอะนะ ก็ลองดูนะ ถ้าเพื่อนๆชอบใจชุดไหนก็ไปจัดดูนะคะ แต่นี่ป้าวันก็คัดให้ ความที่ว่าเป็นไปได้ อันนี้เฉพาะบนนะคะ แล้วก็จะมีห้าเจ็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ แต่ห้าเจ็ดจริงๆแล้วป้าก็ไม่อยากจะเน้นนะห้ากับเจ็ด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาติดเลขดับ แต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าเขาชนเลขเด่นเยอะค่ะ ห้านะคะ ชนเลขเด่นเยอะมาก เนี่ยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆแคปค่ะ ป้าวันเน้นให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชุดนะคะ เพื่อนๆแคปค่ะ เอาเห็นไหมคะเห็นไหม เคไหมคะเห็นไหมคะ อ้าวนี่ค่ะเอาแคปค่ะ นะคะเพื่อนๆชอบชุดไหนก็ ชื่นชอบชุดไหนเลขตัวไหนที่ตรงกับใจกับเพื่อนๆก็ไปหาซื้อฉลากได้แล้วนะคะเพราะว่าวันนี้วันที่เจ็ด ฉลากมาครบหมดแล้วนี่ทั้งเป็นชุดเล็กชุดใหญ่อะเนาะ คงมาครบหมดแล้วแหละเมื่อวานนี้ป้าวันไปหาเนาะ ยังไม่ครบเมื่อวานเมื่อวานนี้ไปอยู่สี่ล้านได้ไม่ครบทีอะค่ะลอตเตอรี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างอาจจะออกไปหามาไว้อีกสักสิบใบ เอาค่ะเพื่อนๆแคปค่ะ ค่ะป้าวันก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมมาดูแนวทางอ่ะเนาะ ถ้าชื่นชอบผลงานป้าวันก็กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ช่องใหม่ป้าวันช่องเล็กๆป้าวันก็ขอฝากไว้ในใจเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ป้าวันก็คงต้องจบคลิปแค่นี้แล้วเนาะก็ขอให้เพื่อนๆนั้นอย่าอดอย่ายากอย่าจนเงินทองอย่าได้ขาดมือเด้อขอให้มีกินมีใช้ตลอดชีวิตเนาะเงินทองอย่าได้ขาดสายปลายมือ จับสิ่งไหนก็ให้สำเร็จจับสิ่งไหนก็ให้ได้เป็นเงินเป็นทองกลับมาบ้านเด้ออย่าให้เดือดร้อนกันนะ ซื้อได้เล่นได้แต่อย่าให้ตัวเราเองและครอบครัวเราเดือดร้อนเนาะ ซื้อพอให้ได้ลุ้นสักใบหรือครึ่งใบก็พอละลอตเตอรี่เนาะ อืมที่เหลือเราก็จะได้เก็บไว้ซื้อขนมกินเนาะ ค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าเดี๋ยวป้าวันก็จะมาให้แนวทางล่างนะคะ ค่ะป้าวันก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนมากนะคะสวัสดีค่ะ